เณรเย็บผ้าผิดหลวงปู่คำดีภาโสนิสัยนั่นนี่โอ้เก่งมากนะ นิสัยหลวงปู่คำดีภาโสนี่ โอ้เก่งขนาดไหนนั่งตลอดรุ่งนั่งตลอดรุ่ง ตายวัดเพื่อต้องการมรรคต้องการผล ยังทราบ รู้ว่าใครจะไปใครจะมา เก่งไหมล่ะหลวงปู่คำดีภาโสนี่ ศิษย์ผู้ใหญ่ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ปุ๊บปั๊บได้เรื่องเลย เณร เย็บผ้าผิด ฉีกผ้าต่อหน้าต่อตาเณรเลยเณรร้องไห้ ท่านเสียใจนะ ตั้งใจเลยว่าตั้งแต่วันนี้ต้นไปเราจะไม่ทำกิริยาแบบนี้อีกและจะไม่ด่าใครอีก เห็นไหมล่ะและท่านก็ไม่ได้ด่าใคร เวลาท่านจะตำหนิติเตียนพระลูกศิษย์ลูกหา ท่านก็อ้างหลวงตาบัวเลย เห็นไหมล่ะ หลวงตาบัวด่าพระอย่างนี้อย่างนี้นะหลวงตาบัวด่าวัสวิกาอย่างนี้อย่างนี้นะ เราด่าใครไม่เป็นนะเราจะยกของหลวงตาบัวขึ้น ยกของท่านพระอาจารย์บัวขึ้นนี่ท่านว่าอย่างนี้ เห็นไหมล่ะ ไหนบอกว่ากิเลสสิ้นแล้ว อุปนิสัยวาสนาบารมีละไม่ได้ และทำไมหลวงปู่คำดีปภาโสจึงละได้ จึงทำได้ ถ้าทำหยาบหยาบไม่ได้แล้วละเอียดจะทำได้ยังไง ฮะ ปิดเอาผีมาสอนกันนะ ไม่ได้เอาคุณงามความดีมาสอนกันนะ มันต้องละได้ที่ หยาบต้องละได้ ก่อนละเอียดจริงจะละได้ทีหลัง ไม่ใช่ว่าละได้แล้วจะทำแล้วก็ทำ หอบเงินหอบทองจับจ่ายใช้เงินใช้ทองจุมพิษทองอีกต่างหากจุมพิษเงินอีกต่างหาก ถ้าใครไม่รับมาเลยมาหาข้าพเจ้านี่ข้าพเจ้าจะหอบเอา ได้บุญมากได้อานิสงส์มากเพราะข้าพเจ้าปล่อยวางได้แล้ว พวกดิลถีนอกรีดนอกรอยน่ะ พวกทำลายศาสนาน่ะ เต็มโลกเต็มสงสาร อุบาสกอุบาสิ